อาพาร์ตมิลคร้านนมสดปังปิ้งอาหารเครื่องดื่มอาพาร์ตมิลคเพชรเกษม69โทร092 409 4422 A Place ห้องพักรายวันซอยเพชรเกษม69ห้องพักใหม่สะอาดที่จอดรถสะดวกสบายโทรเลย098 965 5964 สวัสดีค่ะวันนี้เราไปไกลกันถึงเมืองแพร่ที่ร้านนี้เลยค่ะสวนชินพัฒนร้านสวนชินพัฒนตั้งอยู่บนถนนยันตรกิจโกศลขับเลยจากตัวเทศบาลตำบลแม่หลายไปประมาณ2กิโลเมตรร้านจะอยู่ขวามือเริ่มจากคุณอ๋อมช่วยคุณแม่ทำขนมจีนขยุ้มขาย มาตั้งแต่เด็กๆมีช่วงพักจากการทำอาหารหันมาทำสวนผักขายผักปลอดสารพิษจนวันหนึ่งก็หันกลับมาทำอาหารอีกครั้งทำเป็นร้านอาหารขายในสวนชินพัฒและยังคงมีเมนูท้องถิ่นอยู่แต่ว่าได้เพิ่มเมนูใหม่ๆเข้าไปมีทั้งขนมและเครื่องดื่มอีกทั้งยังได้คุณไอซ์ลูกชายมาช่วยทำอีกด้วยส่วนเมนูแนะนำก็จะมีพิซซ่าผักขมสตลัดข้าวจี น้ำพริกปูผาขนมจีนขยุ่มยำมุ้นเส้นโบราณตำสับปรดน้ำมะกรูดกุ้งสด แต่ที่พลาดไม่ได้ก็คือซี่โครงฮังเลสวนชินพัฒทานคู่กับข้าวผัดน้ำพริกน้ำย้อยซี่โครงที่ร้านจะหมักกับเครื่องแกงสูตรพิเศษนานกว่า4ชั่วโมงแล้วจึงนำไปอบร้อนด้วยอุณหภูมิต่ำทำให้กลิ่นหอมเนื้อนุ่มบอกได้เลยว่าห้ามพลาดค่ะ ร้านสวนชินพัฒเปิดเวลา11.00นจนถึง21.00นสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์096-447-4623หรือ097-456-4693ใครมาอ่วเหนืออย่าลืมแวะมาจังหวัดแพร่แวะมาทานฮังเลซี่โครงหมูกันนะคะอร่อยแน่นอน Meat and Eat Confirm